สวัสดี มื้อนี้มาตอบคำถามนะครับ มีเอฟซีครับ ถามเข้ามา เรื่องเครื่องตัดหญ้าครับ เพิ่นสิซื้อเครื่องตัดหญ้าใหม่ บัดทีนี้ก็ได้ถามเข้ามาในเพจนะ ก็เลยเอามาตอบคำถามให้นะครับ เพิ่นถามว่าเครื่องสองจังหวะกับเครื่องสี่จังหวะนะครับ จะเลือกซื้ออิหยังดีนะ แล้วเครื่องสองจังหวะเนี่ย เล่นรุ่นแบบใดนะ ระหว่างคาบูผ้าปั๊มกับคาบูแบบลูกลอยธรรมดาเนาะ เดี๋ยวผมสิพาพี่น้องมาเบิ่งนะครับ อ่ะ เริ่มเข้าประเด็นนะครับ เครื่องตัดหญ้าเนี่ย มันขึ้นอยู่กับคนมักนะครับ บางคนเนี่ยมักเครื่องสี่จังหวะ บางคนเนี่ยมักเครื่องสองจังหวะ มันมักบ่คือกัน ข้อดีของเครื่องสี่จังหวะ เฮาบ่ต้องเติมสองทีนะครับ สามารถเติมแต่น้ำมันเลยนะ เฮาก็สามารถใช้ได้เลยนะ แล้วเครื่องสี่จังหวะเนี่ย มันสินิ่มครับ ตัดได้เรื่อยๆครับ ตัดเบิดมื้อก็ได้ครับ เครื่องนิ่มนะ รอบมันบ่จัดอะ คือรอบมันมาเรื่อยๆอะเพื่อนๆนะ มันบ่ปีดปาดเหมือนสองจังหวะนะครับ ตัดสบายนะ แต่ว่าข้อเสียของมันก็เครื่องมันหนักครับนะ ด้วยเครื่องที่ชิ้นส่วนภายในเครื่องมันหลายครับ มันเลยเฮ็ดให้เครื่องมันหนัก ทั้งเติมทั้งน้ำมันเครื่อง ทั้งเติมทั้งน้ำมันนะครับ มันเลยเฮ็ดให้เครื่องหนัก แล้วเครื่องสี่จังหวะเนี่ย มันต้องดูแลนะครับ น้ำมันเครื่อง ถ้าบ่ดูแลน้ำมันเครื่อง มันมีโอกาสเฮ็ดให้เครื่องพังสูง พอเครื่องพังแล้ว เวลาซ่อมเนี่ย มันสิได้ซ่อมหลาย เปลี่ยนอะไหล่ก็ได้เปลี่ยนหลาย สมมุติน้ำมันเครื่องแห้งเนี่ย บ่ว่าสายพาน บ่ว่าพวกกระเดื่องกดวาล์ว หรือวาล์วไอดี วาล์วไอเสีย ลูกสูบแหวนกระบอกสูบนะครับ ก้านสูบ ลูกปืน ข้อเหวี่ยง หลายอย่างครับ ชิ้นส่วนภายในของมัน ถ้ามันได้พังมาเนี่ย มันได้พังนำกันเลยเด้ เพราะว่ามันทำงานร่วมกันนะครับ ถ้าน้ำมันเครื่องแห้งมาเนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ย เฮาต้องดูแลน้ำมันเครื่องดีๆนะ ถามว่ามันตัดนิ่มตัดดีบ่ ตัดดีนะครับ แล้วก็ราคามันค่อนข้างสูงกว่าเครื่องสองจังหวะหลาย ในกรณีเครื่องแท้นะครับ แต่ว่าเครื่องเทียมเครื่องจีนเนี่ย ถามว่ามันเป็นตาใช้บ่ มันก็เป็นตาใช้ แต่ว่าความทนมันสู้เครื่องแท้บ่ได้นะครับ สำหรับเครื่อง 4 จังหวะ ความทนอะไหล่มันเนี่ย แตกต่างกันหลาย เครื่อง 4 จังหวะเนี่ย ถ้าเป็นเครื่องจีน เสียงเครื่องนี่จะนิ่ม นิ่มกริบเลยนะครับเพื่อนๆ นิ่มทั้งตอนแบบเอามาใหม่ๆ แล้วก็เฮาใช้ไปหลายปี เครื่องมันก็ยังนิ่ม เสียงเงียบดีนะครับ แต่ถ้าเครื่องจีนบาดนี้ แรกๆ มันจะนิ่มอยู่ แต่ว่าพอใช้โดนๆ ไป เสียงเครื่องมันบ่ค่อยเงียบปานใดนะครับ ในบางรุ่นเด้ อาจจะบ่ได้รวมทุกรุ่นนะครับ แต่ขอเป็นแบบว่าในบางรุ่นนะ ก็จะประมาณนี้สำหรับเครื่อง 4 จังหวะ แต่กะเครื่องจีนราคามันก็ยังแพงกว่าเครื่อง มันก็ยังแพงกว่าอันนั้นคือเก่านะครับ ถึงแม้ว่าเครื่องจีนเนาะ มันก็ยังแพงกว่า 2 จังหวะคือเก่า อะไหล่มันหลายโต เวลามันพังมาหาลางเทื่อมันซ่อมบ่คุ้มนะ เพราะมันพังหลาย มันหาอะไหล่ อะไหล่มันก็บ่แม่นว่ามันสิมีทุกโตนะครับ บางพื้นที่มันอะไหล่มันหายากเนาะ สิมาถ้าสั่งออนไลน์ ในออนไลน์มันก็มีนะครับ มีแทบทุกโต แต่ว่ามันก็เสียเวลาคือเก่า เฮาสิตัดหญ้ามื้อนี้เนี่ย ต้องเสียเวลาไปซื้ออะไหล่ หรือเสียเวลาสั่งอะไหล่มาอีก สำหรับคนบ่ฟ้าวก็ได้ครับ บ่มีปัญหา ซื้อได้นะครับ ซื้อมาใช้เลย ถ้าคนบ่ฟ้าวนะครับ แต่ว่าคนใจร้อนนะติ ผมบ่แนะนำนะครับ พังเดี๋ยวนี้ก็ไปแล่นเข้าไปในเมืองซื้ออะไหล่ มันก็ ถ้ามันมีอะไหล่มันก็พอว่านะครับ แต่ถ้าต้องมาถ่านี่ มันสิมาตัดยามใด มันสิมาตัดหญ้ายามนี้ ตัดหญ้ามื้อนี้ มื้ออื่นคนก็มาลงนาเนี่ย ลงมาดำนาเนี่ย มันบ่ทันการ อันนี้ก็แล้วแต่มักนะครับ เบิ่งใจเจ้าของ ใจเย็นก็จัดไปนะครับ ถ้าเป็นคนใจร้อน อะไหล่บ่มีในพื้นที่ก็อย่าอันนั้นนะครับ บัดทีนี้เครื่อง 2 จังหวะครับ ชิ้นส่วนภายในของมันบ่มีอีหยังเลยนะฮะ มันหน่อยกว่าเครื่อง 4 จังหวะหลายครับ อะไหล่ชิ้นส่วนภายในของมัน เวลาซ่อมมันก็บ่ได้เสียหลายนะครับ เบิดเครื่องมันน่ะ ข้างในมันน่ะ จุดสำคัญมันน่ะ ลูกสูบแหวนนะครับ ข้อเหวี่ยงนะ ลูกปืนข้อเหวี่ยง แล้วก็กระบอกสูบ มีอยู่ส่ำนี่ มันพังมา มันมีอะไหล่เปลี่ยนอยู่แล้วนะครับ อะไหล่เครื่อง 2 จังหวะ มันหาบ่ได้ยากนะ แล้วก็บ่ได้แพงพร้อมครับผม บ่ว่าสิเป็นเครื่องจีนหรือเครื่องแท้นะครับ เครื่องแท้ก็ราคาสูงแน่ แต่ก็ทน ทนดีครับ ทน วัสดุชิ้นส่วนทน ส่วนเครื่องจีนก็ ซื้อมา วัสดุชิ้นส่วนมันบ่ทน แต่ว่าอะไหล่มันซัพพอร์ตนะครับ ไปเดี๋ยวนี้ก็ได้เดี๋ยวนี้อะ อะไหล่มันนะ สำหรับอะไหล่ที่แบบมันหาง่ายเด้ แบบมันบ่ต้องสั่งอะ ไปซื้อเดี๋ยวนี้มันก็ได้ใช้เดี๋ยวนี้เนาะ ถ้าลางคนเขาบ่ฟ้าวเขาก็สั่งเอา อันนี้ก็บ่ว่ากันนะครับ มันก็ทางเลือกมันหลายเนาะ แต่สำหรับคนฟ้าวมันก็ต้องหาอะไหล่ให้ทันน่ะ ให้ทันใช้อะ เครื่องสองจังหวะเนี่ยมันบ่ได้เติมน้ำมันเครื่องนะครับ มันเติมแค่น้ำมันกับ 2T 2T ก็บ่ได้ผสมหลาย ผสมหน่อยๆ เครื่องมันก็บ่ได้หนักนะครับ สำหรับเครื่องสองจังหวะนะ เพราะฉะนั้นบางคนว่าเครื่องสองจังหวะ เอ้ย อย่าว่ามันบ่หนักเด้อนะครับ มันหนัก อันนั้นนะครับ มันก็ขึ้นอยู่กับชิ้นส่วนอุปกรณ์ของมันนะครับ หาลางเทื่อมันเป็นเหล็กโครงสร้างดี มีเนียมโครงสร้างดี มันก็อาจจะหนักแน่นะครับ แต่ว่าอันโตที่มันเบาๆ ก็บ่แม่นว่ามันเบาแล้วมันสิทนเด้เนาะ มันเบาแต่ว่ามันบางอะ ชิ้นส่วนมันบางอะ มันก็บอบบาง มันก็อาจจะแตกหักง่ายนะครับ ก็เลือกเอานะครับ แต่สำหรับผมแล้วแนะนำนะครับ NB 411 หรือว่า RBC 411 จัดไปเลยนะ ทนแน่นอนนะครับผม รอบจัดนะครับ ตัดง่ายนะ ตัดได้เบิดมื้อ บ่มีปัญหา ว่าแต่ 2T บ่ขาด บัดทีนี้นะครับ อีกคำถามหนึ่งนะครับ ระหว่างคาบูที่เป็นแบบฝาปั๊มกับเป็นแบบลูกลอยเนี่ย แบบใดดีนะครับ สำหรับผมดีทั้งสอง แต่ว่ามันแตกต่างกันอยู่ที่ว่า ถ้าเป็นคาบูฝาปั๊มน่ะ มันสามารถตีลังกาตัดก็ได้นะครับ เจ้าสิเอาเครื่องนี่ตีลังกาตัดก็ได้นะ ว่าแต่น้ำมัน ว่าแต่ไอ้ตัวสายน้ำมันกับไส้กรองน้ำมันน่ะ มันฮอดนะครับ มันฮอดน้ำมันน่ะ ว่าแต่น้ำมันไหลฮอด ตีลังกาตัดก็ได้ ถ้าคาบูฝาปั๊ม ส่วนคาบูนี่มันตีลังกาตัดบ่ได้เด้ครับ มันต้องตัดอยู่ลายนี้ตลอดนะครับ สิปีนเครื่องตัดบ่ได้นะ แต่ว่าก็เป็นทางเลือกเนาะ สำหรับคนใช้งานทั่วไปก็แบบนี้ก็ได้นี่ บ่มีปัญหานะครับ หาลางคนเนี่ยตัดแบบตัดสูงเนี่ยนะครับ เป็นงานตัด ส่วนมากสิตัดสูง ตัดพวกกิ่งไม้ ตัดกิ่งหยังเนี่ย หรือว่าตัดหญ้าคันแทสูง เครื่องมันเอียงหลายโพดจังซี้ หาลางเทื่อเครื่องมันเอียงหลาย น้ำมันมันก็ท่วมคาบูออกมาเด้ ตัดไปเครื่องวูบจังซี่ สมมุติน้ำมันมันยังบ่เบิด แต่ว่าพอเครื่องมันเอียงแล้ว ถังมันเอียงเนี่ย น้ำมันมันไหลไป มันไหลบ่ถึงท่อน้ำมันน่ะ มันก็เฮ็ดให้เครื่องวูบได้นะครับ แต่ถ้าเป็นคาบูผ้าปั๊มเนี่ย ตราบใดที่กรองน้ำมันมันอยู่กับน้ำมัน หรือว่าน้ำมันมันไหลฮอดจังซี่ จากที่เครื่องอันนี้เนาะ สมมุติน้ำมันมันเหลือหน่อยแล้ว น้ำมันเครื่องมันเอียงคักแล้วเนี่ย น้ำมันมันไหลบ่ฮอดท่อน้ำมัน แต่ว่าถ้าเป็นคาบูผ้าปั๊ม สายน้ำมันน่ะ มันต่อไปหม่องเครื่องที่มันเอียงที่สุดน่ะ สมมุติเครื่องมันเอียงลายนี้ เอานี่ เครื่องมันเอียงลายนี้ เฮาก็ต่อสายไปให้อยู่หม่องตำแหน่งที่ถังน้ำมันน่ะ มันเอียงต่ำสุดนะครับเพื่อนๆ บัดนี้เฮาตัดได้เบิดมื้อบ่มีปัญหานะครับ ตัดเอียงก็ตัดได้ เนี่ยคือข้อดีของมัน เรื่องประหยัดน้ำมันก็มันบ่แตกต่างกันหลายนะครับ ตัวผ้าปั๊มมันอาจสิประหยัดน้ำมันกว่าอยู่นิดนึงนะครับ แต่ว่าอันนี้ก็มันก็บ่ได้กินน้ำมันจนน่าเกลียด ถ้ามันกินหลายเฮาก็ปรับลดเข็มลูกลอยลงก็ได้นะ บ่มีปัญหาสำหรับเครื่องนี้ ก็เลือกเอานะครับ ทุกมื้อนี่มันมีเครื่องสองจังหวะแบบนี้นะ มันมีชุดแปลงคาบูนะครับ ถ้าผู้ใดสิถอดแปลงคาบูผ้าปั๊มก็แปลงได้นะ บ่ยากนะครับ ถ้าผู้ใดอยากเฮ็ดแบบเป็นสองอันเนาะ เฮาซื้อคาบูผ้าปั๊มมา สมมุติเฮามีงานแบบตัดแบบเครื่องเอียงคักแน่ เฮาก็จั่งเปลี่ยนคาบูผ้าปั๊มใส่ใช้งาน ถ้าเฮาตัดงานทั่วไป เฮาก็กลับมาใส่คาบูแบบธรรมดา แบบลูกลอยธรรมดาเนี่ย ลูกเล่นมันก็หลายนะครับ ก็จะมีประมาณนี้ครับผม เลือกเอา มักแบบใดก็จัดไปนะครับ สำหรับผมเครื่องสองจังหวะ รอบมันสูงครับ รอบมันม้านะ กดเป็นม้า สำหรับเครื่องสองจังหวะนั้น กดปี๊ดปาดเลยนะ เพราะว่าเพลาข้อเหวี่ยงหมุนหนึ่งครั้งเนี่ย มันได้กำลังงานหนึ่งครั้งนะครับ ทำงานครบ 1 กลวัต ถ้าจะเอาทฤษฎีเลยนี่ ตามทฤษฎีเลย แต่ถ้าเป็นเครื่องสี่จังหวะเนี่ย เครื่องยนต์หมุนสองครั้ง เอ้ย เพลาข้อเหวี่ยงหมุนสองครั้ง ได้กำลังงานหนึ่งครั้ง มันหมุนสองรอบพุ้นเด้ มันจึงได้กำลังงานเทื่อเดียว เครื่องยนต์หมุนสอง ได้กำลังงานหนึ่งครั้ง ทำงานครบ 1 กลวัต ประมาณนี้ แล้วเครื่องสองจังหวะมันก็จะมีแบบเครื่องที่มันเป็นแบบนี้เนาะ แล้วเครื่องอีกแบบนึงก็จะเป็นเครื่องแบบผ้าปั๊มนะครับ พวกอีหยังก็เนาะบาดนี้ หกอีหยังสักอย่างล่ะ เอ้ย คิดบ่ออกว่ะ จำชื่อรุ่นบ่ได้ละฮะนี่ รุ่นหยังเนาะบาดนี้เนาะ ก็จั่งว่ากันคลิปหน้านะครับ มันจำชื่อรุ่นบ่ได้ อันเครื่องที่มันเป็นถังอยู่ข้างใต้อะ รุ่นถังอยู่ข้างใต้อะ ตอนนี้คิดบ่ออกครับ สมองตันนะครับ ขออภัย นั่นแหละ เครื่องตัวนั้นก็ดีคือกันนะครับ เบานะครับ เบา นี่ครับผม ประมาณนี้